มึงก็รีบไปเก็บดิกูไม่อยู่หรอกกูไปกันหมดแล้ว
เออ เอ้ยมีมาละมีละผู้หญิงเสื้อฟ้า
ไปหรือเปล่า โอเค
บ้านเขาบัง
เอาเลย ทานิ่งเออบ้านขาวบัง ตายไหม
ตาย
สวย
ตายนะ
ตายหนึ่ง
แต่ว่ามันตายตรงไม้
กูขยับ อยู่บนบ้านอยู่บ้านอยู่บนบ้านไอ้บ้านเลนาดบ้านใหญ่ได้ยินเสียง
โอเค
ปออยู่ไหนวะ
กูมองนี่ให้อ่ะ
เออได้ได้ได้
โอ้ย นู่นเลยรั้ว
ตาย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 
มันเป็นปืนตัดนะพี่ ปืนสั้น มอซินตัดไป ใส่กระสุนกันไหมพี่ สามนัดเองนะ เอ้า ไม่ตายวะ
มาจากไหนวะเนี่ยไอเนี่ย
ข้างหลังพี่
มันอยู่ตรงหน้าปอยแล้วนี่ใช่ปะ แป๊บนึงปอยกำลัง
ดู
หลุดได้
เงยอยู่
จากสภาพการที่มันวิ่งแล้วมันไม่น่าจะหันสู้
ไปหนึ่ง หลุดได้ไปหนึ่งอีกหนึ่งโดนขึงไว้ ตายหนึ่ง